โอ้ บ่ตอกบ่ตั้งเฮ็ดให้เราเบิดเนาะ อ้าว ที่แรกบักมนไปบอกว่าแต่ผม
ซอยซอย ซอยเนื้อพี่น้องเบิ่งนี่นี่ซอยอยู่
น้ำ
ซอยอยู่เด้
น้ำ
อนี่ ก้อยมื้อนี้ก้อยเนื้อ
น้ำ
อ่ะไข่ ก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อก้อยเนื้อ
ซอยอยู่นี่
อืม
เอาแบบ ซอยแบบตอนพอดีพอดีเนาะสิ
อืม บ่แม่นศรีอริยเมตไตรเด้
โอ้แต่กี้บ่กินเนื้อบ่มีแฮงว่ะ บ่มีเหือมีแฮงบ่โอ้ลอยแฮงว่ะ
อย่าอย่าอย่าไปเชื่อคือซั้นเพราะว่า
แต่กี้เราก็กินประจำแต่พ่อแม่เราก็ขายลาบขายก้อยเนาะแต่กี้เนาะ
อืม อืม
นี่เบิ่ง
คันคันไปเชื่อเราต้องเชื่อว่าเออคันพระพุทธเจ้าบ่พากิน
ใหญ่นำตลาดเนาะแต่กี้เนาะ
เออคือบ่กิน
พ่อแม่ก็ผูกอู่นำตลาดนี่ขายลาบขายก้อยที่พ่อแม่เพิ่น
ไปไปเว้าถึงว่าเป็นหยังคนจีนคือ อ่าเขาบ่กินเนื้อเขาก็รวยเอาแล้วคนที่รวยๆของเขากินเนื้อราคาสูงๆนั่น เขาคือกินแต่เนื้อ ราคาเป็นล้านน่ะเป็นแสนเป็นล้านเขาคือกิน
แม่น
<coughs> เราต้องพิจารณาให้ดี
ๆเด้อพี่น้องเด้อซอย ซอยซอยซอย อันนี้ ซื้อเหือเนื้อมานี่เป็นโลละมั้งนี่โลสามร้อยบ่สิ
โลแล้วเนาะบ่โลร้อยสี่สิบเออสองร้อย
ร้อยสี่
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบโลกว่าได้นี่เนาะ
<coughs> บ่โลเดียว
ว่าเออขอซื้อผักซื้อหญ้าเนาะ
อืม
อ่ะ ซอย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 
ร้อยห้าสิบกับซื้อผัก
อืม ใหญ่ๆมันวะ
สองร้อยห้าสิบ
อ้าว
ถูกถูกกว่าเมืองอุบลเด้นี่เมืองอุบลสามร้อยขึ้นเด้นี่
อ้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
มีส
ปิดไว้ก่อนสิปิดไว้ก่อนปิดปิดล็อกหนึ่ง
ปิดแต่ใด
ปิดวิดีโอ
บ่แต่ใด
ขึ้นตัวเลขอ้าวผักหอมพี่น้องเอ้ยซอยมัน ซอยผักหอมแล้วบัดนี้ แซ่บๆมื้อนี้ อ่ะ กล้องอาจสิสีบ่สดใสบ้างกล้อง สิได้เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งซอย
มันก็โอเคอยู่ดอก
เบิ่งมื้อนี้กินกับน้ำบ่าวเด้อ แต่หมู่ว่าสิมานี่มันสิมาบ่ทันนั่นแหละมื้อนี้ เนี่ยอ่ะ ใส่เบิดเลยเนาะสิ
อืม
ผักหอมเนาะ
ใส่เบิดแล้วนะ
เออ
อืม
เอากินเนื้อนี่มันก็ได้กำลังเนาะ มันแสบเด้เนื้อแต่มันราคาแพงเนาะ
อืม
เออ มันราคาแพง
พูดถึงไผบ่อยากกินเนื้อนี่คิดดูให้ดีว่าคนรวยเขาอยู่แถวญี่ปุ่นแถวอังกฤษนี่เขาสั่งมาเนื้อกิโลแพงๆแพงๆเออ
อืม เออ มีแต่เนื้อดีๆเนาะ มีแต่เนื้อดีๆเนี่ยเขากิน
ราคาหลักล้านเขาก็ซื้อมาเป็นโตเป็นโตหลักเจ็ดแปดแสน
อ้าวซอยไปแล้ว ขั้นตอนมาเพียเด้อพี่น้องเด้อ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  บ้านบ้านผู้ใดเฮ็ดแบบใดก็คอมเมนต์มาเบิ่งนี่เด้ออัดอัดเนี่ย
อ่านแล้ว
เอออันนี้คอมเมนต์มาเด้อนี่มาเพียเออประมาณเท่าไหร่สิสามสิบนาทีเนาะ
บ่บ่ถึงปานนั้นดอก
มาเฮามาเพียแล้วอันนี้เพียก็อู้เรียบร้อย
อืม ประมาณสิบนาทีก็พอแล้ว
สิบนาทีสามนาทีเนาะ มาเพียไปได้นี่เบิ่ง เบิ่ง โอ้ น่ากินเด้อ เออ เอามาเลยครับอันนี้เรียบร้อยมาเรียบร้อยป่านนี้ เท่ากับรอ มา
ดูดูแลพ่อแม่นำ
มัก มักเพียแล้วก็เอาดีลง
แม่น
สบายเลย
เด้อครับพี่น้องเด้อโอ
ดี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 ้โอ้ย
ยกล้องก็คือบ่งามบ่หยังแต่ว่า
เก่าเราบ่อดอยาก
เออกล้องอะ
โอ
อันนี้
กล้อ้งมันเป็นกล้องฉีดยาบ่คือ
ยนี่นี่นี่
ที่อ้าย
กล้องแนวใด
กล้องสิ
อยู่กรุงเทพนี่อยู่หยังผม
บ่เอา
อ่ะ
บ่มีหยังครอบครัวก็มี
สีแม่โอ้ยสีเอา บ่พอดี
เติมลงไป
ก็มี
ดี
ก็อยู่
ดีเนี่ยดีเซเว่นอีก
แต่ว่าลูกหลานเขาให้ไปเฮ็ดอยู่
เอ้ดีเซเว่นนี่ อ่ะ
ผักหอมผักหอมครับ
เขามีไร่มีนา
หอมลงไปจักหน่อย
ผักหอมโอ้
แต่ว่าเขาไปเฮ็ด
สูตรอุบล
อุบลอุบลนะครับอุบล
สูตรอุบล
มันก็แม่นคือความ
ข้าวคั่ว
เอาหัว
หมายว่า
ลงไป
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วไป
เรามีหนทางเราก็อยากอยู่
บู
เอ
รอด๊แต่
ย
เราเมื่ออยู่
น่ากินเลย
จัก
อืมน่ากิน
เราสิอยู่รอด
เฮ้ย
อ่า
คือ
เอาแต่แม่
พี่น้องอุบลของเฮาเนาะ
อยู่รอด
เออ
อยู่รอดคนจนของ
สูตรอุบลสูตร
นี่ล่ะ
เราอยู่รอด
อุบล
สูตรอุบลเด้บ่
นี่เรามีที่
เออ
แม่นลาบยโสบ่แม่น
เรามีที่
บ่แล้ว
ลาบอุบล
อยู่
บ่แล้ว
ไอ้
ล้าน
นี่
บ่แม่นลาบ
เปอร์เซ็นต์
สูตรอุบล
ยโสไอ้
เป็นไปบ่ได้
คันแม่นเปิดร้านก็คือการ
แต่ คือที่ผมคิด
ไอ้
ร้าน
คือ
ลาบอุบลแม่นบ่
คือ
เออลาบลาบอุบล
เออลาบอุบล
เราก็อยากอยู่กับพ่อแม่เนาะ
บ่แม่นลาบยโสลาบขอนแก่นลาบอีหยังก็บ่แม่นนั่นน่ะนี่
ที่เราอยู่บ่รอดเด้อเราสิบอกก็คือว่า
เออ
อุบลเจ้าต้อนรับเลย
เขาบ่มีแนวคิด
เออ
อุบล
เขามีแต่เฮ็ดนาอย่างเดียว
นี่ก็รับ อ่า
อืม
ถ้าคนเรามีแนวคิดนะ
ตัวหอม
อ่า
เขาบ่จำเป็นต้องเฮ็ดนาอย่างเดียว
เรียบร้อยอ่ะ
อืม
ลงมา
ใน
ลงมาลงมาอุ้ยสีก็คือบ่งามแต่ว่ากล่อง
ไปไปไปกัน
กูก็ควาย
มา กล้องบ่งาม
เอาคนคน
ไก่
ซื่อๆ
คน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 
เราเลี้ยงไก่งัวไก่
คนเด้อ
เดี๋ยวอย่าฟ้าวสู้รถอยู่ไสสู้
ตี เขาสิไปหากินของเขา
สู้สู้สู้มีเว้ยบ่
สู้ สู้
เออ
นี่ไง
สู้สู้สู้
เพราะว่า
สู้
สู้อ่า
เอ
แต่
อ
พ่อใหญ่สู้
ว่าเฮาเฮาเฮ็ด
บ้าน บ้านผมมันเฮ็ดนาปีนาปังได้
สู้รถนี่ใส่หลายแซ่บหลายบ่แม่นเด้พี่น้อง
โอ้ยก็แฮงนัวแล้ว
ใส่หลายมันสิเป็นอีเลียนสู้รถ
เราสิมีน้ำคลอง
เออ
เออ
ชลประทาน
ใส่หน่อยพอดีกิน
เออ
เฮ็ดนาปัง
แซ่บ
แม่นแม่นแม่นอ่
เออ
อ๋อพอ
แฮงดี
า
กินแซ่บเอา
แฮงดี
กล้องกูนี่เนาะคือเป็นตาสัตว์บ่
โอ้ แซ่บแซ่บ
เลี้ยงหมูเลี้ยงหมา
แต่
สัตว์อยู่บ่
เลี้ยงเลี้ยงนก
ว่า
เอาคนคนคนให้หมอ
เลี้ยงหนูเฮ็ด
คนคน
เป็นเรื่องเฮ็ดทั้งหน้าปังทั้งหน้า
โอ้เป็นจะแซ่บเนาะ
อันนี้บ่ใส่เลือดเด้อสูตรบ่ใส่เลือดเด้อพี่น้องเด้อ
หน้าปีแต่ว่าเราสิลำบาก
เฮ้ยบ่เอาเลือดบ่เฮ้ย
บ่บ่บ่ ใส่เลือดบาง
บ่เลือดนะ
ถ้าเราขยันก็ดี
คนเพราะว่ามันเป็นตาข้าวนะ
แต่แต่เว้าถึงซื่อๆถ้าเราขยันถ้าบ่ขยัน
สูตรใส่เลือด
เรียบร้อยบัดนี้เอา
เอาแบบพอเพียงคืออ้ายเว้าไปเด้อ
เรียบร้อยมาเฮ้ย
เดี๋ยว
เอาซิม
นาปัง
พัก
โต
นาปีนี่
มันหน่อยพักมันหน่อยเอาเอาลงกันสักก่อน
พักหน่อย
ง่ายสำบายเราบ่ได้ลงทุนหลายส่ำ
อ่ะ
นี่
หน้าฝนบ้านเราได้
โอ้ย
มันแม่นอยู่
โอ้โห
น้ำน้ำนี่เราก็
แต่
โอ้สีสันไหม
ควบคุม ผลผลิตได้
สีสันกล่อง
บ่ใส่เลือดเด้บ่ใส่เลือดใส่เลือดมันสิข้าวบางคนเพราะว่าบ่มักเลือดนะ
ไอ้ตัวนั้นน่ะเข้าใจ คือ ถ้าเรามีไร่มีนาที่ที่บ่โต
แม่นบ่ออกแดงๆจังหน่อยเนาะ
เอาเอา
เนาะเขาสิว่า
เอาก้อยแบบ
เขาสิไปจกน้องสีน้องเขาไปจกน้องใหญ่เฮ้ยอย่าไปจกปานนั้น
ก้อยแห้งเขาเอิ้นก้อยแห้ง ก้อยแห้งเขาเอิ้นก้อยแห้งดิ
จกปานนั้นนั่น
โอ้เกิดโหกอยู่ผมนี่
สูตรนี้การเรียบร้อยเด้อ
ก้อยแห้ง
มาพุ่มตัวละ
พี่น้องเด้อ
เออ
โอ้ยเสี่ยวเฮ็ด
อุบลอุบลอุบลก้อยแห้ง
หมกแตงตัวขาย
เออเสี่ยวเฮ็ดเรียบร้อยเด้
ก้อยแห้งบ่ต้องบ่ใส่เลือดบ่ต้อง
ปลูกปลาหน้า
ออืม
บ่ใส่เลือด
ตัวขายได้เบิ่ง
บ่ต้องใส่เลือด
แม่นบ่ล่ะ
นี่ให้
ห่อไฟเลือดห่อให้
สมมุติว่า
ให้
เลือด
ปลาตัวใหญ่
หมู่เพิ่นซิมมันก่อนอ่ะ
เออ
บักหุ่งตัวใหญ่แล้ว
ซิมซิมเฮ้ยหมอ
เดี๋ยวไปซิมแล้วกินดีๆเลยเนี่ย
แต่ให้
เอาซิมมันก่อน
แล้วมาเบิ่งเงินในกระเป๋ามันสิขึ้น
อย่าไปซิมดิ
ซิมซิมซิม
จังได
อืม
บ่ต้องไปอิหยัง
ก็ห่อของสิล่ะห่อห่อสิ
อ่ะเอาห่อเข้ามา
งัวเฮาก็เลี้ยง
อ๋อ
ห่อมา
ได้เพราะว่าเฮามีไร่บ่ต้องไปเฮ็ดนาเฮ็ดนาเฮาเฮ็ด
เออก็ยัด
โอ
น้อยๆจักห้าไร่ก็พอแล้ว
้
จะซอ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 
พอได้กินเฮาเองเฮาบ่ต้องเฮ็
เป็นตาแซ่บ
ซอซอ
ดขายเฮาสิขายแต่
นี่ใส่
อืมซอลึกเข้าไปซอ
ใส่กับผักหยังเฮ้ย
ซอตอ
สตอ
อืมซอ
อย่างนี้
โอ้สตอสตอแล้วครับเด้อสตอโอ้
อืม อืม อืม
น่าแซ่บดู
นี่ไง
ดูเพิ่นกินแล้วก็น่าแซ่บอยู่ <laughs> อุ้ยน่าแซ่บน่านัว
อืม เออ เฮ้ยเลยกินครับนี่
เออโอ้ยดูดู
ดูก้อยแห้งขันใจเลือดมันสีออกข้าว
บ่
อันนี้ก้อยแห้งแห้ง
อันนี้สูตรอุบลเนาะ
อุบลอุบลก้อยแห้ง
อุบลก็แห้งอันนี้อุบลก็แห้งเนาะ
อืม อืม ข้าวผม
ครับอันนี้เดี๋ยว
อืม
มา จังว่ากันเนาะ
อืม
กินเลย
เอ๊ะอันนี้วิธีกิน
อันนี้สูตรสูตรหยังเฮ้ยนี่
สูตรไอ้
อุบลบ่
อุบลอุบลก้อยก้อยแห้งเออก้อยแห้ง
อุบลเนาะ โอ้อุบลเนาะ
ห่อเมียงนะห่อเมียงก้อยแห้งคือห่อเมียงนะ
เนาะ ห่อเมียงแม่นบ่ โอ้ห่อเมียง
นี่ จิกเข้าไปเพิ่ม
สูตรสูตรหยังเฮ้ย
เออ
สูตรอุบลเฮาเนาะ
สูตรอุบลครับสูตรอุบลถ้าใส่เลือด
เออ
มันจะเป็นกลิ่นคาว
อันนี้ คือส่องยายนาง Channel นะครับเรื่องนี้
ครับอ่า
คือว่าเป็นยังวะยายนางก็อยู่บ้านหมดแหละแต่ว่าผัวเพิ่นยังอยู่นี่
เออ เออ แต่ว่าสูตรห่อเมียง
เอออันนี้คือเพื่อนคือเพื่อนมามาเยี่ยมมายาม
สูตรห่อเมียง บ่ได้ใส่เลือดบ่ได้ใส่หยัง
อืมอืม
ใส่ข้าวคั่วข้าวเข้าไป
เออแนะนำเฮ้ยแนะนำคือบ้านทางอื่นเพิ่นเฮ็ดแบบใดก็ให้คอมเมนต์เข้ามา
ใส่เลือด เออ
เออให้คอมเมนต์เข้ามา
ว่ามันสิแซ่บบ่หรือบ่แซ่บ
สิแซ่บบ่เออสิบ่แซ่บ
เออ
เออเอา
ให้บอกกันว่าเออสูตรห่อเมียงคือว่าแนวนี้เพิ่ม
เออ เออเออ
บ่ได้บ่ได้ใส่เลือด
เออบ่ได้ใส่เลือด
คือว่า ก้อยแล้วว่าเอาผงๆขึ้นมานะ
เออเออเอา
เออผมสิ
อ่าลองลองซิมให้พี่น้อง
กินให้พ่อพี่น้องลองเบิ่งนะลองเบิ่ง
เอาลองเบิ่งอ่าลองเบิ่งอ่า
บาป
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
แซ่บ
เยี่ยม
เอาลองเบิ่งให้ เบิ่งก็เบิ่งตากินเนี่ยคือสิแซ่บแล้วล่ะเบิ่งตาทางได้ไหม
สตอนี่
ยกโป้ ยกโป้ให้เพิ่นที่
เออ
อันนี้อันนี้สตอนี่แห้งเลิศได้พี่น้อง
แห้งเลือดด้วยเนาะ
นี่เลย
เฮ้ย เอา
ยกโป้
เอาหน้าบ้าวอันนี้หน้าบ้าวมา
เอาละดิ
ว้าว
เออ
เอาเอานี่นี่นี่เอา
เอามาอีกบ่
เอายังเอาใหม่นี่บ่ทันถ่ายเนาะ
เออถูกต้อง
อย่ามาบอกผมเรื่องผมกินน้ำหมูปิ้ง
เอาเอาเอาอันนี้แซ่บๆนี่ดู
นี่กินในถามผู้ถามผู้กินมือเย็นนี่ผู้ไทยนะถาม
เข้าไปเนี่ย
ครับ
ต่อเข้าไปเนี่ย
ต่อไปอ่า
นี่พริกสดบ่
อืม
พริกสดพริกสดโอ้พริกสดในตู้เย็นไม่ได้เอามา
นี่นี่ อืมตัวนี้
เอาแล้วก็ตอก
เอากันละเอาเอาไป
พริกสดกระเทียมนี่สุดยอดเลย
แล้วก็
ขอโทษเด้อพี่น้อง
ต่อ
พี่พี่น้องสิบ่ได้กินดิบกินแดงเด้อครับเด้
อืม
ออัน
ขอโทษขออภัยนะ
ขอโทษขออภัยหลายๆ
อืม
เออ
ยังเหลืออีก
อันนี้คือ ให้เห็นวิถีชีวิตคนบ้านนอกเข้ามาในกรุง
คนอุบลนี่แหละ
เออ
คนบ้านนอกคนอีสาน
คน คนอีสานเข้ามาในกรุง
อืม
แล้วว่าเฮาสิวิถีชีวิตเฮากิน
ไม่แหล่ว่าสิซอย
วิวิถีชีวิตเฮา
แบบใด วิถีชีวิตนะครับเด้อบ่ได้ว่าสิเฮ็ดให้ผู้นั้นผู้นี้ว่า
เนี่ย
สิดีหรือบ่ดีแต่ว่าคันผู้ใดมีสูตรเด็ดๆก็คอมเมนต์เข้ามา
เออคอมเมนต์เข้ามา
คอมเมนต์เข้ามาเด้อครับเด้อ
ตอนนี้ห่อเมียงห่อเมียง
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเสี่ยวกินเอาเบิ่งเสี่ยวกิน
ห่อเมียงนี่บ่บ่บ่มีไม่มีเลือดเด้
อืม
ถ้าใช้เลือดมันจะออกกินข้าว
อ่าอ่า
ตัวนี้มันมีข้าว
บ่มีข้าว
คือว่าเขาขัวพอหอมมาว่าพวกหน้าแบบมันติดเป็นห่อเมียง
อันนี้ว่า เอาเถอะ
เออ
เออ
พกเข้าไป
เออนี่นี่เอาเอา
นี่จะห่อเต็มเข้าไปเด้อพี่น้องเด้อ
เอาแต่ต่อว่าสิแก้ให้
เอาให้หมอเอาให้หมอ นี่ สูตรนี่
อืม
โอ้ยเป็นตาแซ่บ
เนี่ย
โอ้ย
อืม เนาะ
มือกล่องมาท่านซิมเด้อครับเด้อมือกล่องท่านเนี่ย
มือกล้องขยะไงผมจีไปถ่ายแค่มือกล้องนี่
อย่าละ อย่าละอย่าละ
ผม
คือบ่ใส่
อย่าละ
ถ่ายนะ
คือบ่ใส่เลือด
อย่าละ
ใส่เลือดไม่ได้
ไอ้ไอ้เลือดเพิ่นว่าแล้วแต่สูตรเพิ่น
ไม่ได้
การแล้วแต่พี่น้องว่า
อันนี้ก้อยแห้งเขาเรียกก้อยแห้ง
สิคอมเมนต์แบบว่าใส่เลือดใส่หยังก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่คนมัก
ก้อยแห้ง ให้คอมเมนต์ให้ผมเลย
เออ
ก้อยก้อยแห้งครับเราว่าใส่เลือด
เออ
อันไหนมันเห็นรสชาติดีกว่า
เออมันมันก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
ให้คอมเมนต์ให้ผม อ่า
แล้วแต่คนชอบนะครับเนาะ
ผู้ใดสนใจนี่ติดต่อได้เด้อครับเด้อ
คือต่อได้
เออติดต่อได้เด้อ
ตัวนี้ อืมอืม
ตอนนี้เขาสิเปิดร้านอยู่บ่
เปิดข้อมิดเปิด
ว่า
ไปกินอยู่หนองคายพุ่น
เออ โอเคเนาะครับเนาะไอ้ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังแซ่บอยู่ได้ครับนี่
เออ แซ่บแน่เว้ย
แต่บัดนี้ผมก็ขอตัวจะจะไปซิมน้ำเพิ่นในเด้อบัดนี้เด้อ
เออ คือตากล้องแล้วบ่ได้กินได้
เออเป็นตากล้องเลยอยากกินเลยนะบัดนี้
อ่ากินเบิดได้นี่ อ่าอ่า
ขอเถิดเด้อพี่น้องพี่น้องเด้อ
อืม
เดี๋ยวมา ไปกินก่อนเดี๋ยวก็ไปเจอกันอีก
เดี๋ยวต้องถามสูตรครับ
เดี๋ยวจะถามสูตรครับเดี๋ยวจะถามสูตรเนาะครับเนาะ
ถามสูตร เออเออเออ
อ่าอ่าอ่า ผมไปกินนะครับเด้อตอนนี้กำลังหิว <laughs> กำลังหิวคือกันตอนนี้ <laughs> อ้าว หมูแล้วก็แล้วก็ดาบาวเพิ่นก็กินอยู่
อืม
แล้วก็ ขอโทษขออภัยเด้อเนี่ยตอนนี้
เออผมก้อยแห้ง
กำลังหิวอยู่เลยนี่หิวคือกัน
อืม
อ้าวหิวกันก็จบแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยว เดี๋ยวบ่แซ่บหรือว่าจังไดสูตร
ไอ้คนเพิ่มเลยว่าคอมเมนต์เขามาให้ผมว่า
สูตรสูตรเสี่ยวสูตรเสี่ยว สูตรเสี่ยว
อันไหนมันสิแซ่บ
สูตรเสี่ยวหยังเสี่ยวเสี่ยวแหล่บ่
เออ
เออเสี่ยวแหล่
เออดูด้วยกัน
ดูบนเงือน
อันนี้ว่าห่อเมียงว่าสูตรได้มันสิแซ่บให้คอมเมนต์ให้ผมได้ว่าเออต้องเฮ็ดได้สิ
เออ และผู้ใดมีสูตรเด็ดๆก็คอมเมนต์มาแน่
ครับผม
คอมเมนต์มา
ครับครับ
อ่า สวัสดีครับเดี๋ยวๆยังบ่ทันหวัดดีเลยยังบ่ทันนั่นอยู่เดี๋ยวยังบ่ทันหวัดดีเลยไปกินก่อนเดี๋ยวสิหวัดดีทีหลัง
แต่ว่า นะ บ่เอออ่า
แค่นั้นแหละ ครับอ่า
เอ อผมพยายามว่าให้พี่น้องว่าเฮ็ดแนวใด
เออ อืม
เฮา
อ่า
ผมสิ
ให้กินแซ่บ
ว่า
อยากเมื่ออยู่เฮาบ่มีครอบครัว
สิให้มันแซ่บกับพี่น้องว่า
เออ
ให้มี
ผมบ่
เฮาเฒ่าแล้ว
ผมไล่ว่า
คันผมบ่เมื่อผมก็สิตัวลูกหรือตัวเมีย
แนวใดให้มันแซ่บมันนัว
มันก็แน่นอนอยู่แล้วโตหันก็
ผมจะ
อันนี้
เฮ็ด
สมควร
คือ
ให้เพียงพอพี่น้อง
เมื่ออยู่แล้ว
คือหยังเอ่ย
เบิ่ง นะ
วิถีชีวิต
แต่
วิถี
คน
ว่าคือคือคือชีวิตของเฮานี่
ชีวิตของอีสาน
คน
บ่สมควรเมื่อเพราะว่าเฮา
ต่างจังหวัดบ้านเฮามาอยู่
เอออีสานมาอยู่กรุงเทพ
บ่มีบ้าน
มาอยู่ใน
เนี่ย
มีช่อง
เมืองเนาะมาอยู่
เออมาอยู่
เฮาก็อาศัยแต่เอื้อยน้องอยู่
ในเมืองเนาะเออ มาอยู่ในเมืองเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้
และก็
อันนี้ผมก็บ่จักเอาอ้ายเนาะ
ผู้ใดมีสูตรเด็ดๆก็ว่า
เออ
ก็คือว่าล่ะ
ลาบก้อยแบบใดที่เห็นมันแซ่บมันนัวกะ
เนี่ย ทุกมื้อนี้แฮงโควิด
มันคือว่า
หาเงินไสก็บ่ได้
เบิด
อ่ะ
เออ
นะ
เอาแบ่งขาย
นี่นะคุณ
ก็กิน
เฮาขาย
ก็กินน่ะ
เอาไปขายเบิด
ได้จุ
กิน
กิน
เฮาอยู่เงินเขา
ตามแบบว่า
อย่าง
ก็แล้ว
ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ
จุใส่ละใส่บัดนี้
อืม นะ
เออ
คือคนอีสานนะครับเด้อ
คือการมาผู้ใดมีหน้าลายเด้อเขาสิแนะนำเนาะเขาขายแบ่ง
อืม คนอีสาน คนอีสานคนลาวคือกันแหละ
เออ
แบ่งขาย
แม่นๆ
กินคือกัน
ไว้
จะไปขายเบิดตรงขาเลย
กินคือกันเด้อพี่น้องเด้อ
อีสานคืออีสาน
ให้ลูกเรียนสูง
เอ้า
เออ
ขึ้นมา
แต่ว่า
มันมีหลายคนไหนมันถิ่มพ่อถิ่มแม่
อาจความดูความกินอาจสิคือกันเนาะ
คือกันกันคือกันคือกัน
มันหัวหมอสร้างเขาอีก
โอ
เออคือกัน
้
มันหัวหมอสร้างเขาอีกเด้
คือกันเนาะครับพี่น้อง
เออ
อยู่บุรีรัมย์เขาเห็น
คือกัน
มานี่
หลายหลายเก่าแล้วอยู่บุรีรัมย์ก็ไล่พ่อนี้
แซ่บ
นี่
ไป
แซ่บ
เขาเอิ้นก้อย
อยู่อยู่
เข้าใจเข้าใจอ้ายผม
อยู่กระท่อมมา
ผมผมเชื่ออ้าย
ก้อยแห้ง
เออ
ก็แห้งเลย
ก้อยแห้งบ่มีเลือด
เขา เขาหักลูกก็
บ่มีเลือด
เอากินให้
จริงอยู่แต่ว่าส่วนของ
ก้อยแห้ง
กินให้พี่น้องมึงได้ไหม
เขาต้องเก็บไว้
อ่ะ
แม่น
เออมึงบ่เลี้ยงกูให้คนอื่นมาเลี้ยงก็ได้
ก้อยแห้งบ่มีเลือด
คันกูตายเมื่อใดมึงก็เอาไป
บ่ข้าว
ได้
เนี่ย
กูจะบ่กูบ่เกี่ยวกับลูกแล้วกูเซ็นให้มึงเลยถ้าตายไม่ได้เซ็นให้
สตอให้สตอ ให้ เข้าไป
โอ้โทรศัพท์กับ
เลย ถ้ามึงเลี้ยง
เนี่ย
memory ก็คือ
เลี้ยงบ่ บ่
ฮะ
สิเต็มเร็วแต่ว่า
จบนี่คือบ่ให้
เนี่ยก็บอกบอกเลย
เลี้ยงให้จบไปเลย
อืมสาม
สิซื้อ memory ใหม่แต่ว่า
ส่วนของเฮานะ
อืม
สมมุติเฮา
ซื้อโทรศัพท์ใหม่แหละ
เฮามี
เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสมมุติก่อนเด้อ
มันจะบ่ข้าว
กิน
พี่น้อง
อันนี้
ข้าวก้อย
เฮาเป็น
กินให้พี่น้อง
ก้อยแห้งเนี่ย
เป็นนักสมมุติซื่อๆนะ
เออที่อ้ายว่า
สมมุติเฮามี
กินข้าว
ฟัง
สิบเอ็ดไร่เฮามีลูก
แต่ก็ยังมีซอย
สิฟัง
ลูกสี่คน
จุพี่น้องนี่
เออเออสิฟังอ้ายว่าแต่ผมมี
ให้ไปคนละไร่
ซอยจุ และ
ผมมี
บ่
ให้
แค่
ให้หลาย
ไอ้เจ้าเพิ่นว่า
สามคนแล้วก็เมียสามคน
วิธีการก้อยสิเป็นแบบไหนเป็นแบบ
เมียสาม
สาม
ว่า
เมียสาม
คนเวียดนามคนลาว
สาว
อืม
คน
ลูกสามเมียคนหนึ่งหรือสาม
คนหยังคนฝรั่ง
อืม
สิกินแบบเฮาบ่
เมียคนละลูก
อืม
นั่นน่ะนะ
สามคนพูน
เท่านั้นนะพี่น้องนะเอา
ถามว่าอีแดงที่
เพิ่นก็แซ่บนะแซ่บของเพิ่น
แซ่บ
มันว่าผมเว้าเด้
คนอุบลบ้านเฮานี่แหละคนนี้
บ่ก็ก็ก็เฮาบ่ได้ว่าบ่เชื่อโตหรือบ่เชื่อ
ว่า ก็ก้อย ก้อยแห้งเลย มันไม่แซ่บไม่หรอก
คนเฮา
ก้อยแห้ง
เฮาอั่นบ่ทันได้เชื่อเขาง่ายๆแต่ว่า
มันแซ่บมันจะบ่มี
โตโตเว้าคือกันเฮาก็สิเชื่อแต่ว่า
กินข้าวเลือด
อ๋อ
ก้อยแห้ง
คือการแบ่งเด้อ
ขันผมเยอะมากเลย
อ่าตัวแบ่งเนาะเฮาก็มีแต่ก่อนเฮา
อันนี้
เด้อเด้อพี่น้องเด้อ
ก็มี
อืม
ผมก็สิลองกินเบิ่งเด้อ
มีเมีย เฮามีเมียสามคน
อืม
นี่
เฮาก็เฮ็ด
ผมสิลองกินเบิ่ง
มันจะว่าข้าว
ไปบวชจนเฒ่า
เฮ้ย เฮาสิลองกินเบิ่ง
เฮาก็
อ่ากินเดียว
ออก
สิบวชยังคือฮอดเถอะ
ไอ้เด้อพี่น้องเด้อ
แล้วต่อ
ตอนนั้น
นี่เด้อ
ตอนนั้นเฮาก็ประมาณ
โอ้ย
เจ้าบ่
สามหาเฮาบวชแล้วเฮาออกมาแล้วเฮาเป็นนักบวชเด้อนี่
อืม
มันจะว่าข้าว
ผมไปบวชตอนนั้นผมบวชน่าจะประมาณ
หาหมูไม่เลือดแกมหมูข้าว
ปีแรก ข้อยไปบวชปีใดวะ
มันก็แซ่บอยู่พี่น้องเออแซ่บ
อืม
ฮะ
ครับ
ปีแรก
แล้วต่อไหม
บ่ใหญ่นี่
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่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 แล้วว่าเอาสตอลงไปจะดับกินส
แซ่บ
สี่เซลฟี่อย่างเดียวได้ยิน
ตอต้อง
อืม
ข้อยไปบวช
ตอน
กินเข้าไปมาเพิ่ม
ตอนนั้นปีใด
นี่กินเข้าไปพี่น้องให้เลือดให้ยังห่อเข้าไป
แซ่บอยู่พี่น้อง อันนี้คือที่
นี่
วิถีชีวิต
ชีวิตอุบล อุบล
วิถีชีวิตคนคนบ้านนอกเขามาอยู่
บวชตอนนั้น
คนมานอก
ในกรุง
น่าจะประมาณป
อยู่อุบล คือก้อยแห้งพี่น้องก้อย
ี
แล้วดา
ห้าหกห้าเจ็ดนั่นแหละ
บัดนี้ คลิปนี้ก็คือ ไอ้คือก้อยบานี้
เออ
ต่อไปอาจจะว่าไปหากิน
เฮาไปบวชเฮาว่าเฮา
เออ
ทำมาหากินอันนั้น
หามัน
เลยแต่ว่ามันบวชบ่ได้
เนี่ยนี่นี่ได้เบิ่ง
เฮายังมีกิเลสตัณหา
ว่าเออมันบ่คือจั่งซี้ก็มีคอมเมนต์ให้ผมเลยผมสิ
อืม ผมเหมือนเออ
นี
จัดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
่
อืม
เลยว่า
ว่าเจ็ดแบบใด
กินส่ำใด
ผม
ครับ
มันสิแซ่บบ่
ไปบวชนั่น
อืม
แถวนั้นที่ผมไปบวชคือผมไปบวชเฮ็ดบุญให้พ่อ
อืม แต่ว่า ผมยังอยากให้
เฮาบวชเบิดทุกอย่างเพราะว่าเฮา
กินพี่น้อง
พ่อเฮ็ดเฮ็ด
อยากให้กินข้าวอิหยังกันแซ่บ
แซ่บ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 เหมือนกันเนาะ
เออแซ่บๆเหมือนกันครับ
เฮ็ดเฮ็ดบุญให้
เอา
นะครับ
พ่อไง ก็คือว่า
เฮาเฮาเฮาบวชเบิดเลยเพราะว่าพ่อแม่เฮาตายเบิดคือเฮาเลยบวช
โอ้ แต่ว่าแซ่บอยู่แซ่บอยู่
แซ่บบ่
แซ่บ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 
อืม
เฮาก็ไปบวชทำกุศล ไปสร้างกุศล
ลองซอยครับ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกชายผมนี่นี่
เอาเดี๋ยวผมจะกินอีกคำหนึ่งนะครับเดี๋ยว
บักนี่ยังอยู่ในท้องเลยนี่พ่อเสียนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว
พ่อเสียนี่
นี่ผมจะกินอีกคำหนึ่งเลย
เขาเขาแบ่งให้เขาจัดสรรจัดแปลงเรียบร้อยบ่
อันนี้ คือผัวยายนางเด้อบ่เป็นยายนางผัวยายนาง
เขาจัดสรรจัดแปลงเรียบร้อยบ่แบ่งกันแล้วเนี่ย
ว่าผัวยายนาง
บ่ได้แบ่งบ่ได้ยุ่งสมบัติเขาข้อยบ่ยุ่งข้อยบ่เกี่ยว
บ่สมบัติพ่อแม่เฮาล่ะ
ครับ
สมบัติพ่อแม่เราคือเขาให้ลูก
พี่น้องแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
แต่ แต่
แซ่บ
สมบัติเมียนี่คือ
แซ่บอยู่
แซ่บไม่ต้องแซ่บแซ่
บ่เฮา
ครับ
บแซ่บ
บ่เอาสมบัติเมียเอาสมบัติเฮาเองนะ
แซ่บ บน
เออพ่อแม่เขา
แต่คลิปหน้าคลิปหยังก็
เมียให้เบิดแล้ว
ขอให้พี่น้องติดตามเลยนะครับเด้อก็ติไป
ของตัวเรือเรือเท่าไหร่เนาะ
หาคอนเทนต์ในท่านที่
เรือจักไร่
เออ
ให้ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับไม่ไม่ว่า
ไร่บ่ ที่เรือบ่
เออ
อืม
ให้ว่า
แสดงว่าร้อย
หากินของ
อู้
กว่าไร่บ่ได้
แปลกๆว่าเออมา
เนี่ยความแปลกๆว่าเออ
ร้อยยี่สิบกว่าไร่บ่ได้
คือคนในเมืองเฮา
โอ้หลาย
มันก็สิอาจบ่มีชีวิตแบบ
แต่นี่นี่นี่
เออ
สิไปหากินแบบของรู้ๆได้เขาก็
แบบ
แม่น
สิหากินแบบว่า
แบบง่ายนี่
แม่น
ของแบบว่าธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เออ
พอ
นี่สิไปกับหมู่นี่แหละ
พอเมียเขานั่น
เออ
หาปูหาปลาไป
มีปั๊มน้ำมัน ป
อืม
นั่นนั่นสิเอ้า
ตท
แล้วก็กดติดตาม
แต่
เออโปรดติดตามเด้อ
เขาบ่จ้างเขาบ่เฮ็ด
เออ
โปรดกดไลค์กดแชร์
เขาเขาบ่ยุ่ง
กด
ติดตาม
กับเขาเลย
แต่แต่เขาว่า
กด กดกระดิ่งนะครับเด้อพี่น้อง
เออ
ซุมื้อแล้วก็มาหา
อืมสวัสดีครับแค่นี้ก็
แต่ แล้วมีคือซุมื้อ
จำนี่เด้อพี่น้องเด้อบ๊าย
แต่มัน
แล้วก็
บาย
อยู่นำตัวเบิดบ่
เออ